น้ำแร่แบรนด์ไทยขวดละ 4 บาทที่เป็นไวรัลจนคนซื้อตามกันพรึบหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาแหละเขาเป็นของแบรนด์
Charles House Flow.
เป๊ะเวอร์มีขายแค่ที่ Makro เท่านั้นด้วยสาขาบ้านเราบางวันหมดเกลี้ยงพอเติมสต็อกก็ต้องรีบหยิบนิดนึงว่าหมดไวมากแล้วถ้าถามว่าทำไมเขาถึง
สา พอ เพราะ แล้ว
mass ขนาดนี้หนึ่งก็คงหนีไม่พ้นเรื่องแพ็กเกจที่มีความสะดุดตาสวยหรูดูแพงติด
หนึ่ง
glam ถือขวดไปไหนก็คงคิดว่าซื้อมาแพงแน่เลยซึ่งวัสดุมองเผินๆเขาเหมือนแก้วเนาะแต่จริงๆแล้วเป็นพลาสติกใสที่ใส่
ซึ่ง แต่
detail ลูกเล่นให้ดูพรีเมียมสวยเลยแหละ
สวย
แล้วดันมาทำราคาขายแค่ขวดละ 4 บาทแพ็คหนึ่งอะราคา
คือ
61 บาทมี 15 ขวดเฉลี่ยกลมๆก็ตกขวดละ
เฉลี่ย
4 บาท แล้วได้มาขวดหนึ่ง500 มิลลิลิตรเลยแล้วอย่างที่บอกว่านี่คือน้ำแร่
แล้ว
ถ้าเราลองไปเทียบราคาน้ำที่ขายอยู่ในตลาดตอนนี้เป็นตลาดน้ำแร่ด้วยเนี่ยแบรนด์นี้ถือว่าทำราคาออกมาได้ถูกคุ้มเลยแหละน้ำแร่เขาก็ได้มาจากเทือกเขาพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์
ถ้า ยิ่ง ตัว จัง รสชาติกินง่ายหวานนิดๆแต่ไม่ฝาดลิ้น
แล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นที่ทำให้รู้สึกว่ากินยาก ใครเคยลองกินแล้วลองมารีวิวกันได้นะว่าแต่ละคนชอบไหมรสชาติเป็นไงย้ำอีกทีว่าตอนนี้เขามีขายอยู่ที่
แล้วก็ยัง
Makro เท่านั้นนะ
จะซื้อที่สาขาหรือว่าออนไลน์ก็ได้เลย